เยิ้มๆนิ่มๆนี่ อุ้ย
ก๋วยเตี๋ยวก็มีลูกเกี๊ยวต้มยำก็ได้
มาม่าขาหมู1แล้วก็ข้าวขาหมูอีก1เยิ้มๆนิ่มๆนี่เทน้ำจิ้มลงไปในขาหมูก่อน น้ำจิ้มกระเทียมนะ ขาหมูมันดีมาก เครื่องเคียง คำสุดท้าย ต่อไปมาจัดมาม่าขาหมู พริกเผา กินให้ดูอีกรอบหนึ่งช่ำๆละลายในปาก มาลองกินก็ได้ก๋วยเตี๋ยวขาหมู ตรงสถานีไฟฟ้าหนองนมวัวนะครับ หนองกระดูกเนื้อมีแต่ของอร่อย